กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ ผม
Time to slice and dice.
ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมนะก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ ซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมของที่คาดว่าจะมาในตู้สุ่มเดียวกับเจ้าตัวลูกซองยาวอัปเกรดนะครับผมหรือว่าเจ้าลูกซองเอ่อลูกซองอัปเกรดที่เป็นลูกซองมังกรสีม่วงนั่นเองนะครับผมเนาะก็เราเคยรีวิวในส่วนของค่าสถานะของมันแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ในแต่ละเลเวลแล้วนะครับผมว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงตามเลเวลนั้นๆบ้างนั่นเองนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงของในเซตเดียวกันนะครับผมซึ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมาในตู้สุ่มเดียวกันกับเจ้าตัวลูกซองยาวตัวนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมนะบอกได้เลยนะครับผมว่าเซตของมันเนี่ยมีของ rare อยู่อย่างหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะ rare กว่าชาวบ้านเลยนะครับผมซึ่งในเซตเอ่อเซตปืนอัปเกรดแต่ก่อนเนี่ยไม่มีนะครับผมก่อนหน้านี้นี่คือไม่มีเลยสักอย่างก็คือจะเป็นกระเป๋าปีกนั่นเองนะครับผมเป็นกระเป๋าปีกมังกรนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมว่าโคตรเท่แถมยังเป็นกระเป๋าแถบแดงกระเป๋าแรกของเกม Free Fire ด้วยนะครับผมซึ่งแถบแดงนะครับผมก็อย่างเช่นท่าทางตัวนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นท่าทางนะครับผมที่ rare กว่าแถบทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็กระเป๋าตอนนี้ก็ยังไม่มีในส่วนของแถบแดงเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าแดงกระเป๋าแรกนะครับผมของเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันก่อนนะครับผมแล้วก็จะมาสุ่มส่วนลดร้านค้าความมืดกันนะครับผมว่า Mark AP เนี่ยจะได้ลดสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลแล้วก็ตัวปืนอัปเกรดกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม และของชิ้นแรกที่มาเป็นเซตเดียวกันกับเจ้าตัวซองยาวอัปเกรดก็จะเป็นกระเป๋ามังกรตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกระเป๋าปีกมังกรนะครับผมไม่ใช่ปีกค้างคาวแต่อย่างใดนะครับผมบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าแถบแดงนะครับผมกระเป๋าแรกของเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมเป็นไงอย่างเท่นะครับผมกระเป๋าหนึ่งก็เท่แล้วนะฮะเป็นปีกมังกรที่ยังแบบว่าหุบอยู่นะครับผมแล้วก็เลเวลสามนี่คือแบบเอฟเฟกต์อลังการมากๆเลยนะครับผมนี่มีไฟออกมาด้วยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมที่มันเป็นแถบแดงเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์นะครับผมเวลากระโดดด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์พิเศษของแถบแดงตัวนี้นั่นเองกระเป๋าสองก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นการแบบกางปีกออกมานะครับผมแต่ยังไม่เป็นไฟแล้วก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์ไฟออกมานั่นเองนะครับผมเน่เป็นไงถือว่าเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างที่เจอเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะแต่ว่าใส่ในเกมมันจะดูแบบใหญ่ๆหรือเปล่านะครับผมเนาะเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมก็อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ปกตินะครับผมก็เป็นการวิ่งแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟออกมาจากกระเป๋านั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่แล้วก็เวลากระโดดนะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษก็คือเป็นการกระพือปีกนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงกระพือปีกอย่างเท่นะครับผมดูนะเหมือนกับบินได้เลยนะฮะอยู่ในเกมผมว่ามันน่าจะเท่พอสมควรเลยนะครับผมนะแต่ว่าพอดูจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ดูใหญ่อะไรมากเหมือนกับเจ้าตัวปีกเอ่อปีกขาวหรือว่าปีกดำนะครับผมใช่ไหมคือผมคิดว่ากระเป๋าปีกสีดำกับสีขาวมันดูแบบมันดูใหญ่เกินไปนะครับผมคนก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเล่นหรือเปล่าแต่ถามว่าสะสมไหมก็สะสมนะครับผมก็เป็นกระเป๋าปีกมังกรนะครับผมที่เป็นแถบแดงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของรางวัลถัดไปนะครับผมจะเป็นกล่องศพนะครับผมกล่องศพคริสตัลนั่นเองนะครับผมเนี่ยเป็นไงเป็นคริสตัลสีเขียวนะครับผมแล้วก็มีปืนลูกซองเนี่ยอยู่ข้างในนั่นเองนะครับผมเป็นแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับผมอยู่ตรงเอ่อตรงที่ออกมาจากคริสตัลนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างถัดไปนะครับผมจะเป็นร่มนะครับผมร่มตัวนี้ก็เป็นลายมังกรพ่นไฟนั่นเองนะครับผมเนเป็นมังกรสีม่วงนะครับผมแล้วก็พ่นไฟเป็นสีเขียวออกมาจากปากนั่นเองนะครับผมเนเป็นไงร่มยังเท่ขนาดนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างถัดไปนะครับผมจะเป็น skin รถกระบะมังกรนั่นเองนะครับผมเนเป็นไงสีชีสีแบบจี๊ดจ๊าดมากนะครับผมเป็นสีม่วงลายไฟสีเขียวนะฮะ ดูแบบนึกถึงรถของเล่นยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับผมนะ <laughs> อย่างเท่เลยนะครับผมแล้วล้อก็เป็นสีเขียวด้วยนะครับผมแล้วก็มีลายเป็นแบบลายมังกรนะครับผมมังกรแบบดูแบบกราฟฟิตี้นะครับผมไม่ใช่มังกรแบบเหมือนจริงอะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็น skin รถกระบะที่ผมว่าน่าจะสวยที่สุดในตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นของรางวัลนะครับผมที่อยู่ในเซตเดียวกันนะครับผมกับเจ้าตัวลูกซองอัปเกรดนั่นเองนะครับผมก็เอามาให้ดูว่าของรางวัลเซตของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันอาจจะอยู่ในตู้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยว ต่อไปนะครับผมเราไปดูความสามารถนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ของมันอีกทีนึงดีกว่านะครับผมแบบเต็มๆว่ามันมีอะไรบ้างแบบช้าๆกันนะครับผมบอกว่าบางคนบอกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันเร็วไป นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับผมเปิดมาในห้องทดลองนะครับผมแล้วก็มีคริสตัลที่เป็นกล่องศพเนี่ยอยู่ในหลอดทดลองนะครับผมแล้วก็มีวิญญาณมังกรบินมาแล้วก็สิงลงไปในปืนประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์แตกออกแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นเลเวลสองนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนอีกเป็นเลเวล max นั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงทีละเลเวลกันดีกว่านะครับผมเลเวลหนึ่งนะครับผมค่าสถานะจะเป็น damage บวกหนึ่งอัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ความเร็ว reload ลบสองนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวปืนประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น skin ปืนพื้นฐานนั่นเองนะครับผมเนาะก็มีเอฟเฟกต์เล็กน้อย นะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตัวค่าสถานะด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเลเวลสองนะครับผมจะมีประกาศเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ค่าสถานะจะเปลี่ยนไปนะครับผมจากที่ลบ reload สองนะครับผมก็จะเป็นเพียงแค่ลบ reload ออกไปแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เลเวลสามนะครับผมรูปลักษณ์ของปืนจะเปลี่ยนไปเป็นอ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นมังกรกางปีกออกนั่นเองนะครับผมแต่ยังดูไม่ค่อยเป็นมังกรเท่าไหร่นะครับผมตรงอ่าตรงปลายกระบอกปืนจะเป็นแบบว่าเหมือนเขี้ยวมังกรอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เลเวลสี่นะครับผมจะมีเอฟเฟกต์เวลายิงโดนนั่นเองนะครับผมก็เป็นตามนี้เลยเหมือนกับพ่นพิษมังกรใส่อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับสำหรับเลเวลสี่ก็จะเป็นอัตราในการยิงบวกสองนะครับผมเป็นเพิ่มอัตราในการยิงขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลเวลห้านะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนั่นเองนะครับผมก็เป็นเหมือนกับพ่นไฟออกไปตามนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์การตายเพิ่มขึ้นมาด้วยในเลเวลห้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เป็นค่าสถานะเป็น damage บวกหนึ่งนะครับอัตราในการยิงบวกสองแล้วก็ ตัว reload ลบหนึ่งนั่นเองครับผมเนาะก็ตอนตายก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมเหมือนกับโดนไฟหลอมละลายกลายเป็นเถ้าถ่านเลยนะครับผมนี่โดนไฟมังกรแล้วก็หลอมละลายอะไรประมาณนั้นนั่นเอง ถือว่าเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนี่เป็นไงเหมือนกับโดนน้ำกรดเลยนะครับผมนี่ อย่างเท่นะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเลเวลหกก็มีรูปลักษณ์ของปืนที่เปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนกับปลดล็อกด้วยนะครับผมปลดล็อกตัวพิเศษนะครับผมก็เป็นเพิ่ม damage นะครับผมของการทำลาย ice wall เนี่ยจะไวขึ้นนั่นเองนะครับผมเหมือนกับเจ้าตัว เอ เค เลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นการปลดล็อกค่าสถานะพิเศษไปนั่นเองนะครับผมเป็นการยิง ice wall แตกไวขึ้นนะครับผมแล้วก็เลเวลเจ็ดนะครับผมจะเป็นการปลดล็อกสกินปืนแบบว่าเลเวล max เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นแบบว่าเหมือนออร่าอะไรประมาณนั้นเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมีท่าทางเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมนะผมเชื่อนะครับผมว่าคนที่อัพสกินเลเวลอัปเกรดไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้ท่าทางของมันนะครับผมก็น่าสะสมไปมากๆเลยคือท่าทางถ้าท่าทางปืนอัปเกรดเนี่ยมันครบแบบครบทุกช่องแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเท่มากๆเลยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรที่เอาแอคแอคแบบโซนฟรีสไตล์ได้ดีมากๆเลยนะครับผมผมไปแอคทีไรก็โดนด่าทุกทีนะครับผมเอาสกินปืนอ่าถ้าสกินปืนสามสกินปืนที่ไปอัปเกรดเนี่ยไปแอคนะครับผมนะแต่ก็ยังอยากได้ท่าปักธงอยู่ดีนะครับผมคือแบบถ้ารหัสผมมีท่าปักธงนี่คือคือมันแบบมันจะฟูมากๆเลยนะครับผมก็ต้องรอต่อไปนะครับผมว่า จี เอ็ม เนี่ยจะเอากลับมาตอนไหนนั่นเองนะครับผมก็เป็นข้อมูลทั้งหมดในวันนี้เกี่ยวกับลูกซองอัปเกรดนั่นเองนะครับผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลนะครับผมที่เป็นเซตเดียวกันกับเจ้าตัวซองยาวอัปเกรดหรือว่าซองยาวมังกรนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นสกินปืนอัปเกรดที่มาพร้อมกับของอ่าของ
ครับผม
rare นะครับผมที่เป็นกระเป๋าปีกมังกรนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรเท่แถมยังมีเอฟเฟกต์พิเศษเวลากระโดดด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นแบบกระพือปีกเลยนะครับผมแต่ผมว่าโทรศัพท์เครื่องใครที่แบบว่าสเปคไม่ค่อยสูงเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้สักเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่ามันกินสเปคเยอะมากๆนะครับผมแบบของขยับในเกมนะครับผมนะขนาดโทรศัพท์ผมเนี่ยผมยังแบบเอาสกินหมัดไม่ได้ใช้ในเกมเลยนะครับผมผมถอดสกินหมัดออกเลยนะฮะก็นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสุ่มร้านค้าแห่งความมืดที่เข้ามาในวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่า Mark AP เนี่ยจะได้ส่วนลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันหรือเปล่านะฮะยังไงจังหวะนี้จัดไปครับผม สาม สอง หนึ่ง กดหยุดไป ได้เป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามเคยนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะ โอเคนะครับผมภายในตู้นะครับก็จะมีเป็นเซตใหม่เป็นเซตคาวบอยหัวกะโหลกนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอื่นๆก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมมีกล่องสุ่มหินอัปเกรดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สกาหรือว่า เอ เค นะครับผมมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมมีเซตโจ๊กเกอร์แล้วก็เป็นเซตอ่าแพ็คโฮโนนะครับผมโฮโรอิโรอะไรสักอย่างนะครับผมที่เป็นเซตตัวที่เคยมาแล้วนั่นเองนะครับผมที่มาคู่กับเจ้าตัวเคนโดในปัจจุบันที่มากับกิจกรรมอะไรนะกิจกรรมสายเปย์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเซตตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นเซตที่แต่ก่อนเนี่ยเอฟเฟกต์มันไม่ใช่แบบนี้นะครับผมแต่ก่อนเนี่ยตรงเรืองแสงที่เป็นไฟออกมาเนี่ยมันเยอะกว่านี้นะครับผมว่าแต่ว่าก็โดนปรับนะครับโดนปรับให้เอฟเฟกต์มันน้อยลงไฟมันน้อยลงนั่นเองนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีคนใส่เล่นกันนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองสลับกันก่อนเลยดีไหม เอ่อเดี๋ยวเราเหมาทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงไปเลยดีกว่านะครับผมนะก็ปลดล็อกโดยใช้ สองร้อย เพชรเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาซื้ออันนี้เป็นแม็กไปเลยดีกว่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะฮะ โอเคแล้วเราก็จะซื้อเป็นในส่วนของบัตรสร้างห้องไปดีกว่านะครับผมเน่เป็นไง สักสองใบนะครับผมโอเคก็จะปลดล็อกแล้วนะครับผมในราคา สี่ร้อยหกสิบสี่ เพชรเท่านั้นนะครับผมก็ซื้อไปเลยนี่ได้มาแล้วนะฮะเป็นไงล่ะแพ็ค Ghost Redem อ่า Redemption นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแยกได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มๆกันอีกที่นะครับผมเนาะแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับผมปลดล็อกทั้งหมดเอ่อสามร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาซื้ออันนี้กันไปเลยดีกว่านะฮะเน่จัดไปแล้วก็จัดบัตรสร้างห้องไปนะครับผมห้าใบเลยนะฮะ อย่างอื่นก็มีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเหมาตั๋วไปก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนลดยังไงก็คุ้มนะครับเซตนี้ผมก็มีแล้วนะครับผมนี่สังเกตดีๆนะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือไฟมันจะเยอะกว่านี้เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็เท่มากๆเลยนั่นเองแล้วก็มีเซตจ็อกเกอร์นะครับผมที่เคยเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผม King R Crown เนี่ยเป็นไงอย่างเท่นะครับผมมีสีหน้าให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมก็มีแล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อไปนะฮะก็มีประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาซื้อในราคา สี่ร้อยหกสิบสี่ เพชรกันเลยดีกว่านะครับผมก็มีแจ็คเก็ต Smart Blue ด้วยนะครับผมเป็นแจ็คเก็ตเอซุสที่เปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับผมนะ <laughs> Ghost Redemption ชายนะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวเซตทั้งชายแล้วก็หญิงกันเลยดีกว่านะครับผมนะเซตตัวผู้ชายนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมเน่แยกทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมนะเป็นออกแนวแบบคาวบอยหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แบบออกแนวคาวบอยจ๋าอะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าหมวกมันก็เท่อยู่นะครับผมนะแล้วก็ตัวผู้หญิงนะครับ ผมตัวผู้หญิงขอเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวเอ่อเคลลี่แล้วกัน
Time to slice and dice.
I love feeling the wind in my
นะครับผมนะก็เป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับผมเน่เป็นไง ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ผมว่าผู้หญิงก็ถือว่าเท่อยู่นะนะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของเจ้าตัวร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมแล้วก็กิจกรรมสายเปรย์นะครับผมก็ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับก็ตามนั้นเดี๋ยวรอจบกิจกรรมก็น่าจะได้มาแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มาเอพีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจูกรู